สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ดเพชรยนต์นะ Senior Sales ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับเรายืนอยู่ที่สาขาสำนักงานใหญ่นะครับเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตสต็อกรวมเลยทั้งสาขาเลยนะ ไม่ว่าจะมีรุ่นไหนอยู่บ้างทั้ง Eco Car นะครับ เก๋งเล็กเก๋งใหญ่รถกระบะดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับนี่สภาพสวยๆบรรยากาศหน้าร้านของเราในวันนี้นะครับนะใครที่หารถยนต์มือสองนะครับต้องการออกรถมือสองสภาพสวยๆคัดเกรด เอ ไว้ใช้งานดูในคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยววันนี้ผมจะคัดเฉพาะเจาะจงในแต่ละรุ่นในแต่ละกลุ่มรถเลยนะครับดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อยังคงเบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด นะครับติดต่อได้โดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับแล้วก็เรายังมีโปรโมชั่นในส่วนของตัวส่วนลดค่าใช้จ่ายนะครับส่งรถสไลด์นะครับประกันเครื่องเกียร์มีให้ฉลองเปิดสาขาสุวินทวงศ์ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะ พาชมโซน A ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไล่เป็นทีโซนๆไปนะทั้งโซนรถกระบะโซนรถเก๋งนะครับแล้วก็รถครอบครัวรถตู้นะครับเรามีเยอะนะครับสต็อกรวมตอนนี้สามร้อยคันและจะอัปเดตสต็อกไปถึงห้าร้อยคันเลยนะครับตรงนี้เป็นโซนรถกระบะ ใครที่หารถกระบะอ่ะดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เรามีรถรุ่นไหนอยู่บ้างนะครับเรามีทั้งตัวกระบะตัวแคปตัวเตี้ยนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยตัวยกสูง Prerunner Highlander มีหมดเลยนะครับนี่ด้านหน้านี้นะครับใครอยากได้รถกระบะใช้งานนะครับใส่หลังคาแคลรี่บอยนี่คันแรกนี้เลยนะครับตัวแคป คันนี้เลขไมล์เนี่ยผมให้ดูก่อนรีโวคันนี้ ไมล์แสนหกปียี่สิบราคาไม่แรง นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนกันอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน นะผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับคันแรกนี้นะรถแบบนี้ก็เอาไปไว้ใช้ในธุรกิจส่วนตัวได้นะครับเพราะว่าใส่หลังคาแคลรี่บอยมาแล้วและได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ นี่คันแรกนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาเลยนะใครสนใจกระบะตัวเตี้ย สอบถามได้เลยนะเบอร์ด้านล่างผมขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับสนใจคันไหนแคปหน้าจอกันไว้นะครับจำเลขป้ายทะเบียนไว้แล้วทักเข้ามานะครับนอกจากตัวเตี้ยเราก็มีตัวสูงมีจอดอยู่ตรงนี้ประมาณ ถ้าเป็นตัวสูงทั้งสี่ประตูแล้วก็ตัวแคปนะครับราคาจะเริ่มต้นตรงนี้จะมีอยู่สามอ่ะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับเป็นรถปียี่สิบ สองจุดสี่ อี เกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยนะครับใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทักมาหาผมเดี๋ยวผมส่งรูปรถเพิ่มเติมไปให้ นะครับจำเลขป้ายทะเบียนไว้นะเนี่ยทุกคันจัดฟรีดาวน์ได้เลยอย่างกระบะพวกนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก เก้าพัน นะครับเนี่ยตัวแคปเราก็มีนะตัวสี่ประตูเราก็มีนะได้ออโต้ทั้งนั้นเลย นะครับอย่างคันนี้ตัวแคปอ่ะเดี๋ยวผมขอดูแคปยกสูงนิดนึง คันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทปีสิบแปด นะครับเป็นตัว E plus นะครับ E plus นี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ตัวกล้องมาให้นะครับจะแตกต่างจากตัว E ธรรมดาคือไฟหน้าเป็นฮาโลเจนไม่มีกล้องหลังนะครับชอบสเปคแบบไหนทักทายกันเข้ามาได้เลยนะหรือจะเป็นตัวสี่ประตูที่ไม่ได้ใส่แครี่บอยเราก็มีให้ต้องการไปบรรทุกเนาะ ของใหญ่ๆนี่คันนี้เลยตอบโจทย์นะแคปรูปได้เลย นะครับคันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทวิ่งไมล์ เจ็ดหมื่น นะ สองจุดสี่ อี ไมล์ เจ็ดหมื่น โล ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นี่คันนี้น่าสนใจนะครับ ได้รถไมล์น้อย ไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับ ภายในก็สวยนะ เป็นเบาะผ้านะครับ แต่ละคันเราคัดเกรดเข้ามาแล้ว นี่เกียร์ออโต้เบาะผ้า นี่กระบะ สองจุดสี่ อี Revo นะครับ เรามีทั้ง Revo แล้วก็ D-Max นะครับเนี่ยจอดอยู่ด้านหน้า นะครับ นี่ Revo ตัวท็อปเราก็มีนะครับ สี่ประตูตัวหน้าหมูป่าเนี่ยเราก็มี หรือจะเป็นนิสสันนาวาร่าเราก็มีเหมือนกัน นะครับนี่ทะเบียน หกห้าหนึ่งศูนย์ นะครับคันนี้ราคาไม่แรง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ห้าหมื่นโลเองปี สิบเก้า สองจุดห้า อี แอล นะครับตัว Caliber นะครับเป็นตัว King Cat นั่นเองเกียร์ธรรมดา นะครับผ่อนประมาณสัก เจ็ดพัน นะสำหรับตัว Nissan Navara นะครับนะคลิปนี้ผมจะอัพรวมทุกรุ่นทุกประเภทเลยนะ ตอนนี้เราอยู่โซน A ด้านหน้าเป็นรถกระบะ เดี๋ยวจะพาไปดูรถเก๋งรถครอบครัวด้วยนะครับอ่าตรงนี้มีรุ่นพิเศษอยู่จอดอยู่สองคัน จริงๆมีสามแต่ว่าติดจองไปแล้วนะครับ ไมล์เริ่มต้น สี่หมื่น โลสำหรับตัว หนึ่งพันเก้าร้อย X Series นะครับเป็นรถปีปีใหม่นะ ผมใหม่เลยเกียร์ออโต้ทุกคันนะครับอย่างคันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่น โล นะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนประมาณสัก หมื่นสี่ หมื่นห้า นะครับแต่ถ้าคันด้านในนะคันนั้นไมล์ สี่หมื่น โล นะครับอ่าสนใจ X Series ทักทายได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับออกรถรับส่วนลดวันรับรถส่งรถสไลด์ประกันเครื่องเกียร์มีให้ นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมเข้าไปให้นี่มีจอดหลายคัน นะ หนึ่งพันเก้าร้อย แซด นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย แซด พี เราก็มีนี่ตรงนี้ Isuzu D-Max นะครับอย่างคันนี้สีขาวมุกทะเบียน เก้าห้าสามหก นะครับคันนี้จะได้เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดเก้า แซด ปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่น เกียร์ออโต้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ค่างวดจะอยู่ประมาณ อ่า หนึ่งหมื่น บาท รายได้ผู้เช่าซื้อนะครับ สองหมื่น บาทจบได้เลย นะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะอนุมัติผลได้เลยนะครับนะ Isuzu D-Max เรามีนะครับคันนี้ก็ D-Max เหมือนกันทะเบียน หนึ่งแปดสี่เก้า คันนี้ เลขไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน เป็นตัว แซด พี เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ปี ยี่สิบสอง คันนี้ค่างวดจะอยู่ประมาณสัก หมื่นสองพัน นะ นะครับอ่าใครชอบรุ่นไหนทักทายได้แคปหน้าจอแล้วสอบถามผมมาได้เลยเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดตัวรถเข้าไปให้นะครับรถจอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์นะเสรีไทย หกสิบแปด มินบุรีกรุงเทพนะครับรถที่เห็นอยู่ตรงนี้นะนี่ ตัวกระบะแคปเตี้ยสี่ประตูออโต้นี่ D-Max เราก็มีหมดเลยอย่างคันนี้ทะเบียน ห้าศูนย์สี่สี่ สีบรอนซ์ คันนี้เอ่อราคาไม่สูงนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทปี ยี่สิบ นะได้เกียร์ออโต้ใส่หลังคาแคลิบอยคันนี้ค่างวดก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โดยประมาณเหมือนกันนะค่างวดไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ นะครับค่างวดไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะอันนี้จะเป็นโซนกระบะหมดเลย นะครับ เข้ามาเลือกชมรถได้นะเข้ามาดูรถได้สนใจคันไหนสอบถามพูดคุยได้ผมมีไฟแนนซ์รองรับ สิบสอง สถาบันเลย นะครับ มีเยอะมีเยอะนะฮะอ่ะทีนี้ผมพามาดูโซนรถเก๋งกันบ้าง จอดไล่เรียงหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Camry นะครับอ่ารถเก๋งเล็ก Eco Car มีหมด นะครับ Camry เนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่ามีรุ่นไหนอยู่บ้างตรงนี้ เรามีทั้งตัวรุ่น สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า จี สองจุดห้า Hybrid นะครับ หรือจะเป็น สองจุดห้า ตัว Minor Change ตัวรุ่น Sport เราก็มี นะครับเนี่ย สนใจสีไหนคันไหนสอบถามพูดคุยได้ทักมาได้เลยเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดตัวรถให้นะครับ มันมีเยอะ รถเรามีเยอะมากนะครับ ราคาจะเริ่มต้นกันอยู่ประมาณสัก เจ็ดแสนกว่าบาท ในตัวรุ่น สองจุดศูนย์ นะครับเนี่ยสีดำก็สวยน่าใช้นะเอาติดเราก็มี เอาติดราคาเริ่มต้นตอนนี้ถ้าตัวโฉมใหม่จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เนี่ยตัว หนึ่งพันหกร้อย จี ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ เรามีหมด ตัวไฮบริดเราก็มีนะครับ ราคาเริ่มต้นประมาณสัก สี่แสน ปลายๆ ห้าแสน ต้นๆนะครับ ใครอยากได้ Altis Hybrid เราก็มีตัวรุ่นสปอร์ตเราก็มีเนี่ยเรามีเยอะมาก นะสีบรอนซ์สีขาว สีเทา น่าสนใจมากนะครับ ทุกคันจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้หมดเลย นะครับ ใครอยากออกรถแบบไม่ใช้เงินออกรถมาได้เลย นะ Altis ของที่ร้านเราไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่ เป็นรถหน่วยงานครบสัญญาเช่า นะ ราคาเริ่มต้น สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Altis นะครับ แล้วก็จะผ่อนกันอยู่ประมาณสัก เก้าพัน บาทเริ่มต้นนะเนี่ยตรงนี้หมดนะครับ แล้วก็ Civic เราก็มีอ่ะย้อนดู Civic นิดนึง Honda Civic ตัวเจนปัจจุบันเลยนะครับ เรามีสี สีดำสีเทา สีเทาดำสีขาว แต่คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบนะ คันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ อี แอล ปียี่สิบเอ็ด ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน เจ็ดแสนเก้าพัน คันนี้ถ้าเราจัดฟรีดาวน์นะครับ ค่างวดจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เศษๆนะ รายได้ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน จบคนเดียวได้ นะครับ ตัวรุ่นนี้ก็ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Max สิบหก นะครับ สเปคเดิมโรงงาน นะ อันนี้ก็จะหล่อนะครับ หล่อแน่นอนครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ ภายในสวยๆ แบบนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะ เต็มระบบเลยนะ ได้จอเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบนะครับ ใครที่ชื่นชอบ Civic เอฟ อี นะ ทักเข้ามาได้เลย เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ มีไฟหน้าเขาเปิดปิดออโต้ด้วยเห็นไหม น่าใช้มาก เรามีอยู่ สาม คัน สาม สีนะครับ สนใจสีไหนโทรมาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราอัปเดตกันทั้งร้านเลยนะครับ เมื่อกี้เราให้ดูรถขนาดกลาง รถขนาดเล็กเราก็มี นะครับ อย่างคันนี้ เพิ่งเข้าใหม่ ใครที่หายาริส เอทีฟนะครับ เรามีเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น Smart อ่ะ Sport Smart Premium Premium Luxury เรามีครบเลยนะ มีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะครับ สีเทา สีแดง มีหมดเลยนะ อย่างคันที่จอดอยู่ตรงนี้ทะเบียน สามหกหกหนึ่ง คันนี้เป็นตัวรุ่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คันนี้เป็นตัวรุ่น Premium Luxury ปียี่สิบห้า หุ้ยไม่ สองพัน โลเองคันนี้นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะผ่อนอยู่ประมาณสัก หมื่น บาทตีกลมๆนะ เก้าพัน ถึง หมื่น นะครับ น่าใช้ น่าใช้นี่ Premium Luxury มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะฮะ คันนี้จะได้เบาะนี่ให้ดูเบาะภายในอ่ะเบาะล็อกไม่เป็นไรรถล็อกไม่เป็นไรนะครับ คันนี้มีระบบล็อกออโต้ ภายในเบาะสีแดง ไฟท้าย แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยสนใจ Yaris Ativ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวส่งรูปรถให้ดูสต็อกเรามีประมาณ สิบ คันสำหรับ Yaris Ativ โฉมใหม่นะครับ Vios เราก็มีนะครับ ราคาเริ่มต้นตอนนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จะมีล็อตใหม่เข้ามาอีกนะครับ ประมาณ สิบ กว่าคัน เป็นตัว E ปี สิบแปด ปี สิบเก้า นะครับ เรามีตั้งแต่ตัว E ตัว J ตัว Mid ตัว High ตัว Entry เรามีหมด ราคาผ่อนเริ่มต้นประมาณสัก ห้าพันห้าร้อย ไปจนถึง หกพัน นิดๆนะครับสำหรับ Vios นะครับนี่ Honda Jazz นะครับ ใครสนใจจะดูคันไหนโทรเข้ามาได้ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย รถเรามีเยอะมากนะอันนี้ให้ให้ให้ดูภาพรวมนะครับ ให้ดูภาพรวมนี่หรือจะเป็นคันนี้สีดำใครหา จี อาร์ Sport Altis จี อาร์ Sport จะได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งเห็นไหมครับ มีชุดแต่งด้านหน้าด้านท้ายล้อแม็ก ล้อแม็กสเปคเดิมโรงงานนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วแบบนี้เลยนะ สวยๆ ภายในตกแต่งสีดำคันนี้ไมล์แสนห้าถือว่าไม่เยอะนะ ปีสิบเก้า ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ ค่างวดอยู่ประมาณสัก เก้าพัน ปลายๆ หนึ่งหมื่นนะผมให้ดูคันนี้หนึ่ง จี อาร์ Sport เดี๋ยวพวงมาลัยเราต้องเก็บงานนะ มันลอกนะครับ เป็นเรียกได้ว่ารุ่นเนี้ยตัวหนังหุ้มอ่ะลอกลอกเยอะมากนะ เป็นปกติเลย เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาการประจำรุ่นเลยก็ได้ พวงมาลัยจะลอกง่ายนะครับ แต่ตัวรุ่นนี้ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ ได้จอพร้อมกล้องแอร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า ภายในเบาะเป็น two-tone ทรงสปอร์ตนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะ จี อาร์ Sport นะครับ เบาะด้านหลังพับปรับได้ด้วย เรามีสีดำเรามีสีขาวนะครับ มีอยู่ประมาณ สามสี่ คัน สนใจสอบถามข้อมูลได้ทักมาหาผมได้เลย โทรหาผมก็ได้ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 Altis จี อาร์ Sport เราก็มีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาดูโซน Eco Car Yaris Yaris ตัว ห้า ประตูนะครับ ตัวรุ่นสปอร์ตแบบไมล์น้อยๆ หลักพันเนาะ ราคาอยู่ประมาณทัก สี่แสนถึง สี่แสนสอง อะไรประมาณนี้ มีหลายคันเลยสีเทาดำอเมร่าแล้วก็มีสีดำนะครับ ตรงนี้รถจอดเยอะมากเนี่ยพวกยาริสนี่ผมดูยาริสตัวหน้าใหม่ด้วย รถเยอะจริงๆนะรถมีเยอะ มีมากมายหลากหลายประเภทนะครับนะคลิปนี้จะเป็นคลิปรวมสต็อกนะครับ ใครสนใจคันไหนแคปหน้าจอสอบถามเลขทะเบียนเข้ามาได้นะครับ ทุกคันยังว่างอยู่นะ ทุกคันยังว่างอยู่นะครับเนี่ยยาริสราคาประมาณสามแสนปลายปลายสี่แสนผ่อนกันอยู่ประมาณสักหกพันกว่าบาทนะครับรายได้หมื่นสองหมื่นสามนี่คือออกรถได้เลยนะครับอ่านี่ฝากไว้ แล้วก็ตรงนี้นี่ Honda Civic เอฟ อี สีขาวที่ผมบอกนะครับ ทะเบียน สามศูนย์เก้าสอง คันนี้ราคาเท่ากันกับสีเทาดำคันเมื่อกี้เลย รุ่นเดียวกันปียี่สิบเอ็ดคันนี้ไมล์เก้าหมื่นเก้า นี่ไมล์เก้าหมื่นเก้าไม่ถึงแสน ได้มาเป็นสีขาวมุกนะครับอ่าใครชอบสีขาวทักทายได้ โทรมาสอบถามข้อมูลการออกรถได้เลยนะ ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนกันอยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งห้าร้อยโดยประมาณนะคันนี้นะครับ ออกรถแบบไม่ต้องใช้เงินนะครับ ออกรถแบบไม่ต้องใช้เงินนะฮะ ย้ำแบบนี้นี่แล้วก็ตรงนี้ยังมีอีกนะครับ มีอีกหลายคัน ยาริสห้าประตูนะครับ อย่างคันนี้ก็สวยสีดำ ไมล์แค่ สามหมื่น โล สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใครที่อยากได้ความคล่องตัวแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะ แฮชแบ็กก็จะคุ้มตรงที่ว่ามันได้ใช้สอยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเบาะ เพราะเบาะพับปรับได้ ด้านท้ายก็จะเปิดแบบเป็นฝาท้ายเนาะ เป็นเหมือนรถแนวแบบ เอส ยู วี นะครับ ผมเปิดให้ดู นี่ นี่เลย ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าบาท คันนี้นะ รุ่นนี้ราคาอยู่ประมาณสัก ถ้าเป็นตัวตัว E ตัวมิดอะไรพวกเนี้ย ราคาจะเริ่มต้นประมาณสัก สามแสนเจ็ด ไปจนถึง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจะแม็กอยู่ประมาณนี้นะครับ นะ สต็อกเรามีอยู่รุ่นนี้นะ สต็อกมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ คัน ทักมาเลยนะ ทักสอบถามพูดคุยได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ แล้วก็เรามาดูโซนรถเข้าใหม่กันบ้างนะ เดี๋ยวผมพาเดินดู มี Honda ซี อาร์ วี ไมล์ เจ็ดหมื่น ปี ยี่สิบเอ็ด อันนั้นก็สวยสีขาวมุกนะครับ แล้วก็มีพวก Vios Altis อะไรพวกนี้ก็เข้ามาอีกหลายคันนะ หรือจะเป็นตรงนี้นี่ผมให้ดูคันนี้ก่อน นี่เลย คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มนะฮะทำไมผมถึงบอกว่าคุ้ม เป็น Mitsubishi นะครับ Pajero Sport สองจุดห้า จี ที ปี สิบสี่ รถบ้านนะครับ รถลูกค้าผมมาเข้ามาเทิร์นนะ รถบ้าน คันนี้ค่าตัวรถเนี่ย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บอกเลยว่าราคาไม่สูงนะครับ เพราะว่าอะไรถึงไม่สูง ดูแลเป็นอย่างดี จากเจ้าของไมล์แสนห้าล้อแม็กของ Ford แม็กแท้นะครับ ช่วงล่าง Profender ลูกค้าบอกว่าเซตนี้ประมาณหลักแสนนะครับ ที่เขาจัดมานะ นี่นี่ให้ดูเลย ซับแทงด้านหลัง อ่า คันนี้คุ้มนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดห้า จี ที ปี หนึ่งสี่ นะครับ สอบถามได้เลยนะ คันนี้ก็เข้ามาใหม่ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะเป็น Legender นี่คันนี้ Fortuner Legender ราคาประมาณล้านหนึ่งแสน สองจุดสี่ ลิตรขับสองนะ ปียี่สิบเอ็ด Fortuner Legender อันนี้รอปรับสภาพนะครับ เรามี Fortuner เนี่ยหลายรุ่นเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแบบพิเศษพิเศษก็จะเป็น ที อาร์ ดี สองพันสิบเก้า นะครับนะ ราคาล้านสี่หมื่นเก้าพันนะ หรือจะเป็น Legender เนี่ยก็ราคาเริ่มต้นประมาณล้านห้าหมื่นถึงล้านหนึ่งแสนนะครับ ถ้าไมล์น้อยมากๆ เดี๋ยวผมพาไปดูมีอยู่ไมล์หมื่นโล นะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะ Fortuner นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเนี่ย มี Corolla Cross นะครับ ราคาเริ่มต้น ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่สีขาวสีเทานะครับ นิสสันนาวาร่านะครับ ตรงนี้จะมีรถครอบครัวจอดอยู่อีกหลายคัน คันนี้อ่า มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ ขับสี่ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์เริ่มต้น แปดหมื่น โลนะครับ แล้วมีไมล์ แปดหมื่น กับไมล์ เก้าหมื่น จำนวนจำกัดนะ มีอยู่สามคัน เหลืออยู่สองคัน ติดจองไปแล้วหนึ่งนะครับ คันไมล์น้อยนะ ปี ยี่สิบ แปดห้าเก้า ผ่อนประมาณสัก หมื่นสี่พัน โดยประมาณนะครับ เนี่ยให้ดูภายในนะ ภายในตัวรุ่นนี้จะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะครับ การตกแต่งภายในเป็นโทนสีดำ คันนี้อยู่ในช่วงของการปรับสภาพอยู่ ได้พวงมาลัย multifunction นะครับ ได้จอ แอร์ Auto มาครบเลย คันนี้ได้มาครบเลยนะครับ ได้มาครบๆ แล้วก็ Fortuner คันนี้ปี หนึ่งเก้า นะครับ นี่สีขาวนะครับ ทะเบียน เจ็ดสี่หกแปด นะ ราคาอยู่ประมาณ แปดหกเก้า คันนี้ สีขาว สองจุดสี่ สภาพสวยมาก ชุดแต่งล้อแม็กครบนะครับ นี่ใส่ล้อแม็กมา คันนี้ก็ มิว เอ็กซ์ ปี ยี่สิบ เหมือนกันนะ หรือจะเป็นด้านหลังนี่คันนี้ เดี๋ยวด้านหลังพาไปดู มี มี Innova อยู่นะครับ แล้วก็ มิว เซเว่น คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามจุดศูนย์ Primo Super Titanium รถครอบครัวราคาไม่แรง นี่เลย ปรับสภาพแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ซื้อสดได้เลยคันนี้ ซื้อสดไม่มีแวต ภายในปรับสภาพแล้วพร้อมใช้ เบาะหนังเห็นไหมครับ ได้เบาะหนังมา เครื่องยนต์ดีเซล นี่พับปรับได้นะครับ ไปหา มิว เซเว่น อยู่นะครับ มีอยู่คันเดียวนะ หลุดเข้ามาคันเดียวนะครับ ตรงนี้ทะเบียน หนึ่งแปดศูนย์สี่ สนใจแคปหน้าจอทักหาผมเลยนะ แล้วก็ด้านหลังมี Innova อย่างที่ผมบอกไป ห้าแสนกว่าบาท ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี หนึ่งแปด นะ สองจุดแปด จี เครื่องยนต์ดีเซล เจ็ดที่นั่ง Innova Crysta นะครับ นี่ผ่อนประมาณแค่ หนึ่งหมื่น สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ดูราคาหน้าป้าย อันนี้เราลดมาแล้วนะ จาก แปดแสน นะ เหลืออยู่ ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ Innova Crysta รถครอบครัวนะครับ นี่ให้ดูเลยนะ นี่ Innova ใครสนใจโทรเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวก Fortuner จอดอยู่อีกนะ เดี๋ยวผมพาดู มีตัวรู้สึกจะเป็นตัว Leader นะ มิว เอ็กซ์ มีอีก เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ให้ดูราคา ให้ดูสภาพ อย่างคันนี้ Fortuner สองจุดสี่ วี ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ารู้สึกเป็นตัวรุ่น Minor Change ไมล์เก้าหมื่น ขอดูราคาหน้าป้ายนิดหนึ่งเก้าเก้าเก้าปียี่สิบเอ็ด อันนี้ตัว Minor Change ค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท นี่ตัวรุ่นนี้ นะครับ อันนี้เป็นตัวรุ่น Minor Change นะครับ ปีปีก็ใหม่ ไมล์ก็ไม่เยอะ ไมล์เก้าหมื่นโลนะครับ สีขาวอันนี้ยังว่างสนใจโทรเลย แล้วก็ มิว เซเว่นเอ้ยไม่ใช่ MU-X ปีหนึ่งแปด เครื่อง สามพัน ขับสอง เรามีทั้งขับสอง แล้วก็ขับสี่นะครับ สนใจทักทายได้นะ ถ้ารุ่นนี้ก็ราคาเริ่มต้นประมาณ หกแสนห้าหมื่น นะ แล้วก็ MU-X ตัว gen ใหม่ เรามีทั้งขาวทั้งดำเลย นะครับ ว่างทั้งคู่นะครับ เป็นตัว สามจุดศูนย์ กับ หนึ่งพันเก้าร้อย Ultimate ตัวท็อป นะครับ อย่างคันนี้ทะเบียน เจ็ดเจ็ดสองหก สีดำ คันนี้เป็นตัวท็อปขับสองนะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โล นี่คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่น นะ ใครหารุ่นนี้อยู่ทักทายได้ ราคาหาจากป้ายแดง สามสี่ แสนบาทเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของราคาคันนี้เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูภายในด้วย อ้าวรถล็อกนะครับ ไม่เป็นไร ล็อกออโต้ ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปียี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย Ultimate ค่างวดจะอยู่ประมาณสัก หมื่นหกพัน แบบฟรีดาวน์นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถฟรีดาวน์ได้ มีประวัติผ่อนเครดิตดีเกินปี ขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ ทุกคันตรงนี้จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้เลย เรามีไฟแนนซ์รองรับนะครับ ทุกสถาบัน นะ เข้ามาได้เลยนะ ใครที่จะหารถมือสองสภาพสวยๆไว้ใช้งานนะครับ เรามีรถมากมายหลากหลายประเภทเลยสำหรับในคลิปนี้นะครับ สนใจคันไหนติดต่อสอบถามพูดคุยได้ เบอร์ยังคงเบอร์เดิมนะ แล้วก็เดี๋ยวผมปิดท้ายด้วยคันนี้ดีกว่า อันนี้รถเพิ่งเข้าร้าน ไมล์สองหมื่นโล สองหมื่นกิโลนะสำหรับ Isuzu Mu X นะครับ สองจุดห้า ดี วี ดี Navi นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลอ่ะใครรอรุ่นนี้อยู่สีขาวมุกด้วย นะ ไมล์น้อยราคาดี สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นนะอยู่ประมาณไม่ถึงหมื่นอ่ะ ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับนะ ก็ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านสำหรับการติดตามคลิปนี้นะครับ ตลอด ยี่สิบ นาทีนะครับ ย้ำช่องทางการติดต่อครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด เบอร์นี้ติดต่อได้โดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมิน ออกรถรับส่วนลด รับส่งรถสไลด์ฟรี ประกันเครื่องเกียร์มีให้นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ กดติดตามช่องผมไปด้วยเลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับ ก็กดติดตามช่องผมไว้นะครับ รถมือสองคุณภาพดีเสรีไทยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่กันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ